อย่ากระวนกระวาย คำง่ายๆที่ใครก็พูดได้ แท้จริงนั้นมีคำตอบในพระคัมภีร์ เมื่อทอมใจลงพึ่งพระองค์พระวิญญาณสถิตเข้ามา ในถ้อยคำเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการมุมมองมองเห็น วันนี้คู่พระพรทั้งสอง มองเห็นอะไรนำมาแบ่งปันหนุนใจให้เราได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นในยุคปัจจุบันที่กำลังเผชิญกับโรคโควิด -19 ซีรีส์ที่ 7 ตอนที่ 5 วัฒนธรรมกับคริสเตียน ครั้งหนึ่งผมได้รับเชิญจากอาจารย์สมพรเทพสิทธาประธานคณะทำงานด้านศาสนาและวัฒนธรรมในตอนนั้น ที่สำนักงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จุดประสงค์ของการประชุมเพื่อระดมความคิดจากหลายหลากศาสนา รวบรวมข้อคิดต่างๆ เพื่อบูรณาการความคิดนำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อหาทางเยียวยาปัญหา ความเสื่อมทางด้านศาสนา และวัฒนธรรมที่เป็นอยู่ในขณะนี้ จากการประชุมผมได้รับฟังข้อคิดของผู้ทรงคุณวุฒิสะท้อนกับปัญหาวัฒนธรรม ในสังคมไทยด้วยความตั้งใจ เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่อยู่ใกล้ตัวเป็นภัยที่คืบคลานเข้าไปสู่ ชีวิตของทุกคนทำลายคุณค่าอันดีงามที่เคย มีให้ด้อยค่าลง จากเอกสารที่ผมได้รับ เขียนโดยสป.วิสุทธิ์ เจตสัน หัวหน้ากลุ่มงานโครงการวัฒนธรรมนำร่อง ได้ให้คำนิยมวัฒนธรรมว่า วัฒนธรรมคือวิถีชีวิตประจำของคนในสังคม เป็นแบบแผนการประพฤติปฏิบัติ และการแสดงออกซึ่งความรู้สึกนึกคิด ในสภาพการต่างๆเป็นกลไกหนึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคม และประเทศ และท่านได้แยกแยะให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่พึงประสงค์ออกเป็น4ด้านด้วยกัน คือ 1. วัฒนธรรมด้านวินัยของการทำหน้าที่ในอาชีพ ในครอบครัวและการแสดงออก ต่อสาธารณะ 2. วัฒนธรรมแห่งของคนในชาติ ในการใฝ่รู้ใฝ่เรียน ใฝ่สร้างสรรค์ และสนใจในการเข้าใจธรรมะในด้านศาสนาของตนและผู้อื่น 3. วัฒนธรรมในการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ขยันและอดทน วัฒนธรรมในความรักและภูมิใจในความเป็นไทย 4. วัฒนธรรมในความรักและภูมิใจในความเป็นไทย อันนี้เป็นสิ่งที่เน้นได้ชัดเจนมากนะครับ เราจะต้องทบทวนและจดจำเพื่อจะสั่งสอนลูกหลานรุ่นต่อๆไปจนถึงวันนี้ ผู้เข้าประชุมหลายคนมีความคิดเห็นตรงกันว่า การพัฒนาประเทศชาติหรือคนในชาติ จะพัฒนาด้านเศรษฐกิจซึ่งเป็นการพัฒนาด้านวัตถุเพียงด้านเดียว จะเอาตัวเลขความเจริญทางเศรษฐกิจ มาเป็นตัววัดความเจริญของคนในชาติอย่างเดียวไม่ได้ หลายสิบปีที่ผ่านมา แผนพัฒนาชาติได้เน้นและให้น้ำหนักความเจริญทางด้านเศรษฐกิจด้านเดียว โดยเกือบจะไม่พูดถึงการพัฒนาคนเลย แผนพัฒนาชาติจากสภาพัฒน์ ขณะนี้ต้องหันความสนใจมุ่งการพัฒนาคน ยึดความสุข ความพึงพอใจในความเป็นอยู่ อย่างพอเพียงตามทฤษฎีของในหลวงของเรา โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับท่านผู้ฟัง ท่านเป็นพระพรให้แก่ชีวิตของมนุษย์ในแผ่นดินไทย ทุกชาติศาสนา พระองค์ทรงให้มีความเท่าเทียมกันและให้ความรัก ประทานพระพรแก่มวลมนุษย์ที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยอย่างเสมอต้นเสมอปลายและเป็นเวลายาวนานมากครับ ผมรับฟังแล้วรู้สึกดีใจว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่มีความตระหนักและห่วงใยอิทธิพลของโลกีวิสัย และตระหนักในภัยของโลกยุคโลกาภิวัตน์ ผมในฐานะคริสตชนคงจะพูดว่าอาเมนกับความคิดดีๆเช่นนี้ และอยากจะร่วมวง และอยากจะมีหุ้นส่วนกับความพยายามที่จะพัฒนาจิตใจของคน อันเป็นรากฐานสำคัญของการเสริมสร้างวัฒนธรรมที่พึงประสงค์ใจอยู่ คือศูนย์รวมของแหล่งชีวิต ดีหรือชั่วที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ล้วนมาจากใจ ด้วยเหตุนี้พระคริสตธรรมคัมภีร์อันเป็นหลักชี้นำในการดำเนินชีวิตได้เน้นความสำคัญในเรื่องนี้ ดังปรากฏอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 4 ข้อ 23 ถึงข้อที่ 27 จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ จงทิ้งวาจาคดๆเสีย และจงให้คำพูด เลี้ยวรถห่างจากเจ้า ให้ตาของเจ้ามองไปข้างหน้า และให้การจ้องของเจ้าตรงไปข้างหน้าเจ้า จงสนใจในวิถีแห่งเท้าของเจ้า แล้วทางของเจ้าจะแน่นอน อย่าเหไปทางขวา หรือหันมาทางซ้าย จงกลับเท้าของเจ้าเสียจากความชั่วร้าย และพระเยซูคริสต์ทรงตรัสสอนในทำนองเดียวกันอีกว่า แต่สิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจ สิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ความคิดชั่วร้าย การฆ่าคน การผิดผัวผิดเมียล่วงประเวณี การลักขโมย การเป็นพยานเท็จ การใส่ร้ายก็ออกมาจากใจ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ในมัทธิวบทที่ 15 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 20 ที่ท่านแบ่งปันจากพระวจนะของพระเจ้าเป็นข้อคิดที่ต้องย้ำเตือนจิตใจของเราทุกคนนะครับ วัฒนธรรมคริสเตียนได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เด็ก ให้มีจิตใจยำเกรงพระเจ้า ให้ระวังลิ้นจากความชั่วร้าย พูดเป็นอุบายร่อลวง หนีจากการชั่ว และกระทำการดี แสวงหาสันติภาพและติดตามไปตลอด ในสดุดีบทที่ 34 ข้อ 13 ถึงข้อ 14 คริสตจักรคือองค์รวมของคริสตชน ฉะนั้นคริสตจักรจะต้องมีภูมิคุ้มกันภายในก็คือ สัจธรรมของพระเจ้า เพื่อป้องกันไม่ให้ภัยวิถีชีวิต วัตถุนิยม สนุกนิยม บริโภคนิยม สมัยนิยมเข้ามาครอบงำตัวเรา ครอบครัวเรา และคริสตจักรของเรา และในที่สุดก็จะช่วยสังคมรอบตัวเราด้วย ครับ การแบ่งปันในเรื่องราวเหล่านี้ เป็นวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ และทวีความรุนแรงขึ้นด้วย หลายๆสิ่งจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ก็หมายถึงคนวันนี้ที่เกิดแล้วโตวันนี้ และมีชีวิตที่กำลังเติบโตไปสู่ในทางซึ่งข้างหน้ายังอีกยาวไกล แต่พ่อแม่ของเราผ่านพ้นประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย บางครั้ง ถ้าคนรุ่นใหม่ในวันนี้แม้จะเรียนจบ ปริญญาตรีปริญญาเอกหรือปริญญาระดับไหนก็ตามแต่ แต่ถ้าขาดประสบการณ์คือขาดหลักรากฐานของชีวิตที่แท้จริง ผมภารโรงของพระเจ้าเคยประสบเรื่องเหล่านี้แม้ในครอบครัวและญาติพี่น้องทั้งหลายได้มองเห็นหลากหลายชีวิตเพื่อนฝูงที่รู้จักมาตลอดเวลาที่ยาวนานในชีวิต ก็เป็นประสบการณ์ที่อยากจะหนุนใจการแบ่งปันของคู่พระพรในวันนี้ว่าเป็นความจริงทุกประการและเราถ้าไม่ระวังระวัย ขาดวินัยในการดำเนินชีวิต บอกได้เลยว่าโลกโซเชียลมีเดียซึ่งท่านก็รู้เท่ากันกับที่ผมรู้ มีความรุนแรงในความชั่วร้ายที่พุ่งตรงมาหาเราทุกวินาที เร่งเร้าความคิดเร่งเร้ามันสมองเราที่ต้องรับรู้และยอมจำนนต่อสิ่งที่คนที่ไม่ดีที่พูดและทำคลิปต่างๆส่งมาถึงเราโดยอัตโนมัติในเสี้ยววินาทีแล้วเราจะหลงไปกับสิ่งนั้น เหมือนที่บางครั้งเราซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียท่านดูไม่ดีถูกหลอกโดยอัตโนมัตินะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังระวัยในแผ่นดินโลกทุกวันนี้ยุคนี้เป็นยุคแห่งความที่จะต้องระวังระวัยมากขึ้นและขาดวินัยไม่ได้ ขอการฟังรายการมุมมองมองเห็นในวันนี้จงทบทวนครับแล้วจะเป็นพระพรแก่ชีวิตของท่านและครอบครัวยาวนานต่อไปสวัสดีครับ
คนที่บังเกิดใหม่ เขาจะกระหายพระองค์ คงไม่ต้องใช้กำลัง เพื่อจะฉุดเขาไปเพราะเขาได้ซึ้งถึงพระคุณของพระเจ้า เมื่อเขาเปิดให้พระวิญญาณครอบครองใจ